ก็จะดีไปทำไมกัน เมื่อและเขาไม่มอง ก็ต้องทองสลานวัน จะชั่วช้า ช่างมันฉันไม่เคยหวั่นเศษตังให้เขา ความรักฉันไม่ยอมเดินชิง แต่ความเกลียดและฉันตามมือเงา เอาเพียงบนหัวใจใส่มือ สู้เพียงเอือข้างในโวว่า ไอ้เรื่องนั้นฉันนั้นไม่เอาฉันขอเมาเหล้าอยู่ไปตามแม่ชา ดื่มเข้าไปเอาดื่มเข้าไป ดื่มเข้าไว้ให้เมาทุกวัน สูบเข้าไปเอาสูบเข้าไป สูบเข้าไว้ให้เมาทุกวัน ไอ้เรื่องแฟนไม่ช่างมันให้แฟนรักฉันคนเดียวก็พอ ขึ้นมาได้อีกนะจ๊ะ ยังไม่ได้ วันนี้ถนัดมากเลย รอบหน้าเสียตังค์นะ ความรักฉันไม่ยอมเดินชิง แต่ความเกลียดและฉันตามมือเงา เอาเพียงบนหัวใจใส่เกลือ สวยเพียงเกลือข้างในหัววัง ไอ้เรื่องรักฉันนั้นไม่เอาฉันขอเมาเหล้าอยู่ไปตามแม่ชา ไปเอาดื่มเข้าไป ดื่มเข้าไว้ให้เมาทุกวัน สูบเข้าไปเอาสูบเข้าไป สูบเข้าไว้ให้เมาทุกวัน ไอ้เรื่องแฟนที่ฉันมา รักฉันคนเดียวก็พอ รอบตาอีกรอบ สามชาติ
จากอีสานบ้านนา จากผู้ศิลา ใจภูมิบ้านนา ได้บ่ได้ นอนฝันฉันยังเอา นอนฉันยังพอ ใจอยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กมาคิดฮอดทางร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายลายใจบ่ได้มาวัน อยู่บ้านนาป่าดอน เว บ่ได้เป็นใคร จำเสียงสำเนียงความหลอกใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจของแสนเดียว ไอ้ แล้วหัวใจ เดียว แล้วหัวใจเดียวผู้สาวลูกเดียวยังใจตัวเอง เบื่อมังกรุงเต็มคนลวงคนมาลวงเลย อยากจะกลับบ้านนา ลายให้สบายใจ เมื่อฟ้าน้ำตาจะเคยหลั่งไหล มาไปหัวใจจะคงแหลกลาน จะไม่ใช่ได้ระวังใจยึดมัน จะไม่ใช่ได้ระวังใจยึดมันคิดว่าเองสาคิดว่าต้องการ เบื่อเมืองกรุงเต็ม คน ลวง อยากจะกลับบ้านนา ลายให้สบายใจ เมื่อฟ้าน้ำตาจะเคยหลั่งไหล มาไปหัวใจคงแหลกลาย ไม่ใช่ได้จะหวังใจยึดมัน ไม่ใช่ได้จะหวังใจยึดมันคิดว่าเองสาคิดว่าต้องการ ทุ่งลุย
ขอบคุณค่ะ
หมดรอบบานแล้วคุณพ่อคุณแม่น้องๆหลานๆถ้าชื่นชอบอยากจะร่วมสนุกอยากจะร่วมทำบุญกับทางศาลก็ไปซื้อบัตรห้องจำหน่ายขายบัตรในราคา100 บาท คณะกรรมการทางศาลจะปั๊มตาให้ดูว่าท่านได้ร่วมทำบุญ100 บาท เราจะไม่ให้ถือบัตรไม่ให้ติดโบนะ รอบเหมาวันนี้แต่ปาเข้าใจนิดมี2ระบบ
จ้ะ
เหมาเฉพาะให้นางรำรำถวาย พ่อหลวงกับเหมาให้พี่น้องได้ร่วมสนุกนะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีก็มีต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งถ้าถวายรำถวายพ่อหลวงนี่รำเฉพาะนางรำ
พี่น้องไม่ต้องขึ้น
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เขาถวายพ่อ
ขึ้นไม่ได้
กรรมการครับ4บันไดครับ4บันไดขึ้นมาด้านบน
ขออนุญาตแจ้งให้กรรมการทราบ
ว่า
เหล้าเบียร์บุหรี่ห้ามเอาขึ้นมานะครับ
อย่าขึ้นมานะ
แม้กระทั่งกรรมการก็ห้ามขึ้นมาสู่ข้างบนนะฮะไปสู่ข้างล่าง
จะสูบ จะดูดจะดื่มจะดำ ให้อยู่ติดสะพาน
ไม่
อย่าขึ้นมาข้างบน
ได้
พอท่านเอาขึ้นมาแล้วโคศกเปรี้ยวปาก
ว่า
ก็อยากจะกินด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นคนข้างเคียงเขา
นะ
เป็นระเบียบเป็นระเบียบนะ
ยังไงขอเป็นขอ อ้าว โปรดแสดงสิทธิ์บัตรครับ
อ่า
ชูมือสูง
กาปั๊ม ให้เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ดูข้อมือด้วยครับปั๊มตาไว้หรือยัง
กรรมการขึ้นมาด้านบนเลยนะฮะยืนด้านบนเลย
เอาเชิญครับ